สวัสดีครับ วันนี้ Phonlert จะมาแนะนำวิดีโอดีๆในการสาธิตการโปรแกรมกุญแจ Smart Key ในรถ Mitsubishi นะครับ ตัวนี้เป็น Pajero Sport รถปีประมาณ สองพันสิบแปด สิบเก้า นะครับ เป็นรถค่อนข้างใหม่ นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Push Start นะครับ เป็นระบบ Push Start นะครับ เป็นระบบ Push Start ตัวนี้เป็น ไอ ดี สี่สิบเจ็ด นะครับ เป็น Smart Key สี่สามสาม นะครับ ตัวนี้จะมีช่อง เสียบอยู่ตรงนี้นะครับ ช่องเสียบกุญแจ นะครับ ทีนี้เราจะโปรแกรม ด้วยเครื่อง Autel ไอ เอ็ม ห้าศูนย์แปด นะครับ ก็มาดูวิธีกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เรา on switch ก่อน กดสองครั้งนะครับ กดสองครั้ง เพื่อ on switch หน้าปัดนะครับ โอเค แล้วก็มาเลือกเมนูมิสเอ่อ เราเลือก Immo นะครับ เลือก Mitsubishi นะครับ ตัวนี้เราเลือกเป็นแบบอัตโนมัติอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้มันเราสั่งให้มันอ่าน VIN number ได้เลยนะครับ มันสั่งอ่าน เพื่อให้ง่ายในการหารุ่นในการโปรแกรม VIN number ออกมาแล้วนะครับ กดตกลง นะฮะเครื่องก็จะเช็คมาได้เลยนะครับว่า ตัวนี้เป็น Pajero Sport นะครับ เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็น Type เค อาร์ หนึ่ง ดับเบิลยู นะครับ เป็นคลาสนี้เป็น Engine นี้ นะครับ ข้อดีของตัว ไอ เอ็ม ห้าศูนย์แปด ก็คือมัน มีระบบ Diagnostic ในการที่จะเช็คระบบรถให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดว่าใช่ไปนะครับ ตัวนี้รุ่นนี้ก็จะมีแต่กุญแจ smart เราเลือกเป็นกุญแจ smart นะครับ แล้วก็เป็น Immo Status Scan ให้มันสแกนระบบให้นะครับ ว่ารถเป็นยังไงบ้างนะครับ เครื่องก็จะเช็คระบบให้มีสังเกตว่ามี fault อยู่ สาม จุดนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนโปรแกรมนี้เราแนะนำว่าลองโปรแกรมทำการลบ fault ก่อนนะครับ Quick Erase ไอ ดี ที ซี ไปก่อนนะครับ เพื่อให้รถมันสมบูรณ์นะครับ ก็จะทำให้การลงดียิ่งขึ้นไป นะครับ เราเจอ fault นะครับ เราก็กด เช็ค fault ว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ตัวนี้ fault ก็เท่าที่เห็นนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม จุด แล้วก็กดลบ ดี ที ซี ไป กดว่าใช่ เครื่องบอกว่าเราได้ on on turn on อยู่ แต่ว่าไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ turn on แต่ไม่สตาร์ทเครื่อง ตอนนี้เรา turn on แต่ไม่สตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็กดใช่ เครื่องก็จะลบไอ้ fault สั่งลบ fault ให้หมดก่อนที่เราจะโปรแกรมกุญแจ โอเค ก็กดออกนะครับ เรียบร้อย ต่อลองลบอีกทีนะ รู้สึกตัว fault นี้น่าจะมีปัญหาลบไม่ออก โอเค ไม่เป็นไรครับ หลังจากเช็ค immo status แล้วนะครับ เราก็มาที่ key learning นะครับ เรามาที่ key learning เครื่องแจ้งว่าให้เราใส่ดอกที่ใช้ได้เข้าไปในสล็อตนะครับ ที่มันอยู่ข้างใต้พวงมาลัยนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ จริงๆตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราเอานำดอกที่ใช้ได้นะครับ ดอกของลูกค้าเสียบเข้าไปตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็กดตกลงเครื่องกำลังสื่อสารกับยานพาหนะ เครื่องแจ้งให้เราใส่ pin code นะครับ ตัวนี้ Pajero Sport ตัวแรกเนี่ย ก็จะเป็นตัว สองสอง อี ห้า นะครับ เราก็ใส่ตัวแรกดูนะครับ สองสอง อี ห้า สองสอง อี ห้า นะครับ ก็กด Enter กดตกลง เครื่องยังย้ำว่าเราใช้ สองสอง อี ห้า เรากดตกลงไป เครื่องกำลังสื่อสารนะครับเครื่องแจ้งว่า Learning ตัวตัวเดิมของลูกค้าไปแล้วนะครับ ให้ใส่ดอกใหม่เข้าไปภายใน สามสิบ วิ แล้วก็นำดอกเดิมออกนะครับ เรานำดอกใหม่ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ภายใน สามสิบ วิ ดอกใหม่ใส่เข้าไปในช่อง แล้วเรากดกดใช่อ่าเครื่องบอก learning success แล้วนะครับ บอกจะใส่จะทำดอกที่สามไหมเราเราทำแค่สองดอกนะครับ เราก็กดว่าไม่นะครับ learning complete เรียบร้อย โอเคอ่าเดี๋ยวเราลองทดสอบดูนะครับ เริ่มจากลองกดเหยียบเบรกแล้วสตาร์ทรถดู สตาร์ทได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดับเครื่องทดสอบ remote ทั้งคู่ดูนะครับ เพื่อเป็นการเช็คนะครับ อันดับแรกนะครับ เรานำ remote ทั้งคู่เช็คการสังเกตว่า remote ตัวนี้ตัวเดิมนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ที่ทำเพิ่มครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับในการทำ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ปี สองพันสิบแปด ปลายปีนะครับ ด้วยเครื่อง Im ห้าศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้สามารถจะโปรแกรมได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วพบกับวิดีโอดีๆได้ใหม่ในวิดีโอหน้าจาก Phonlert นะครับ รบกวนเข้าไปในอยู่ช่อง Channel YouTube Pollert Immobilizer กดไลค์แล้วกดแชร์หรือแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเตือนเวลาเรามี YouTube ใหม่ๆเพื่อนำเสนอนะครับ สวัสดีครับ